สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ TheCITIZEN กับผมประชาชูเจริญศิริ episode นี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับ ChatGPT Canvas เพิ่งออกใหม่สดๆเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับช่วยให้คุณสามารถทำงานร่วมกับ ChatGPT พร้อมกันได้แล้วนะครับผม เมื่อก่อนอาจจะเป็นการตอบ prompt response ไปกลับถูกไหมฮะ อยากแก้อะไรก็เขียน prompt ถัดมาแล้วก็แก้ไป แต่ปัจจุบันคุณสามารถแก้เฉพาะจุดไปพร้อมกับ ChatGPT ได้เลย อย่างเช่น อยากจะแก้เทคเฉพาะบางส่วนนะครับ อยากจะอ่านข้อความ อยากให้มันเพิ่มข้อมูลอะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือจะให้ช่วยเขียนโค้ดก็ตาม สามารถใช้ Canvas พร้อมกันไปได้นะครับ จะมีหน้านึงเป็นหน้าคำสั่ง พร้อมด้านซ้ายแบบนี้นะ แล้วก็ด้านขวาเป็นหน้าที่แสดงผลลัพธ์นะครับ คล้ายๆกับตัว Data Analysis ซึ่งทำได้มาก่อนเมื่อ 3 เดือนที่แล้วแล้วนะครับ ประกาศนี้นะครับออกมาวันนี้เลยนะครับ ล่าสุดนะครับ หลักๆนะครับผมให้ช่วยคุณทำงานกับ ChatGPT อย่างที่ผมบอกไปนะครับทำอะไรได้มั่งนะฮะบอกที่ว่าอยากแก้อะไรนะ มีการ suggest ได้นะครับ เปลี่ยนความยาวนะครับผมเปลี่ยนกันกับ target audience ปรับได้นะ เพิ่มจุดสุดท้ายให้คุณได้ในการเกี่ยวกับพวกข้อความต่างๆ และ add emoji อันนี้คนน่าจะใช้เยอะเลยเลย add มาต่างๆนะก็จะพวกเมนูอย่างนี้ให้คุณใช้นะครับ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ coding นะครับ ช่วยให้คุณเปลี่ยนแปลงโค้ดนะครับจากภาษาหนึ่งเป็นภาษาหนึ่งได้ รีวิวโค้ดแก้ bug add log ต่างๆเนี่ยมาให้คุณพร้อมเลยนะครับในส่วนนี้นะฮะไปเสียเวลาแล้วนะครับผมไปลุยเลยนะครับในส่วนนี้ ถ้าเกิดใครใช้ ChatGPT Plus หรือ Team Version อยู่นะวันนี้เลยนะฮะผมคุณเปิดมาคุณควรจะเห็น GPT-4o แต่ใครยังไม่เห็นรออีกแป๊บนึงผมก็จะวัน 2 วันน่าจะมาหมดนะครับ GPT-4o Canvas Collaborate on Writing and Coding งั้นวัตถุประสงค์หลักเขาแน่นอนครับสำหรับการเขียนแล้วก็เกี่ยวกับเรื่อง Coding ถูกไหมอ่ะสมมติผมเปิดมาแล้ว โอ้ GPT-4o Canvas นะครับอ่ะผมสั่งเขาหน่อยนะ เดี๋ยวผมจะให้เขาสั่งเกี่ยวกับเรื่องเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับ ChatGPT 4 ออกมานะครับแบบนี้บน Canvas นะครับเขาก็จะเริ่มเขียนเกี่ยวกับ ChatGPT 4o ให้แต่สิ่งที่คุณเห็นก็คือเขาเปิดตัว Canvas ให้เราด้านซ้ายแล้วบอกว่ากำลังสร้าง Story ต่างๆ อยู่ออกมานะครับสิ่งที่คุณสามารถทำได้ตอนนี้นะเราสามารถเข้าไปสามารถ mark จุดได้เลยอย่างเงี้ยฮะแล้วคุณอาจจะบอกว่าถาม GPT ก็ได้ โอ้ คืออะไร สมมตินะคืออะไร ถามตรงๆได้ในเฉพาะจุด เดี๋ยวผมไปเรื่อง coding นะอีกทีนึง แต่บอกว่าอันนี้เขาก็จะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องรายละเอียดต่างๆ ถัดมา หรือบางอันเราอยากจะให้เขาช่วยในการปรับฟอนต์ layout เอ้ยฟอนต์ไอ้ปรับตัวหนาได้เลยปรับตัวเอียงได้ปรับขนาดต่างๆได้ แล้วแต่คุณละตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณบอกอุ้ยแก้ผิดอยากจะกลับกด previous version restore กลับได้ด้วยปุ๊บกลับไปเป็นอันเก่านะครับ หรืออยากจะให้เขาแนะนำในการเขียนนะครับ ปรับรูปแบบนะครับ สามารถกดตรงนี้ได้ เขาก็จะมีบอกว่าอู้อันนี้อะไรเนี่ย ก็คล้ายๆกันแหละอุ้ยอยากให้ปรับเป็นยังไงนะครับอยากให้ยาวแค่นะครับ2เอา3กี่บรรทัดดี2บรรทัดแล้วกัน สมมตินะ สั้นๆ สมมุตินะสั่งไปแบบนี้ Canvas จัดการแก้ดิ mark รายละเอียดต่างๆ ให้แก้เหลือ2บรรทัด โอ้โห อันนี้ช่วย Writing แล้วนะครับผมในการที่คุณจะปรับอะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นการปรับของคุณไม่จำเป็นต้องเป็นเมื่อก่อนจะเป็นชุดคำตอบเลยถูกไหมแล้วคุณก็สั่ง prompt เข้าไปแก้ โอ้โห บางทีก็แก้ถูกบ้างผิดบ้าง แต่อันนี้คุณ mark จุดแก้ได้แล้ว ยอดเยี่ยม ผมบอกว่าอันนี้ตัวช่วยเขียนอย่างดีเลยนะ เพราะว่าทำงานไปด้วยกันกับเขาแล้วแบบนี้เลยนะครับ อยากจะถามตรงไหน อยากจะ mark ตรงไหน สามารถทำงานได้นะครับผมเลื่อนมาดูด้านล่างนิดนึงแล้วกันในการที่ใช้ Main Control ของตัว Canvas นะครับ ด้านล่างขวากับด้านล่างขวาตรงนี้ ด้านล่างขวาตรงนี้นะครับ เราจะมาดูตรงนี้เวลาเรากดด้านล่างขวา ผมกดเกินขอโทษ <laughs> มันจะมีเมนูให้คุณเห็นอยู่นะครับว่ามีอะไรบ้างตรงนี้นะยังไม่ต้องกดนะ มันก็จะมีประมาณ 5 เมนูนะครับ ซึ่ง 5 เมนูนี้นะฮะมันก็จะประกอบด้วยอะไรบ้างผมขอเลื่อนไปเลื่อนมาขอโทษนะ หนึ่งนะครับ add emoji อะไรเหรออ๋อปกติผมว่าคนใช้เยอะนะ คืออะไร เอา text ให้ ChatGPT แล้วก็ add emoji ถูกปะ หรือว่าทำอะไรฮะ การทำตอนสุดท้ายออกมานะครับ การปรับ reading level โอ้โห การปรับความยาวนะครับ อันแรกก่อนผมเอาจากล่างขึ้นบนแล้วกันแปลกๆหน่อยนะ suggest edit แนะนำการแก้มาดิ แนะนำการแก้มาหน่อยนะครับ เขาก็จะบอกว่าแต่ละส่วนเนี่ย ข้อความที่คุณเขียนควรจะแก้อะไร อันนี้ยังบอกเลยตอนที่ผมไปแก้ให้มันเหลือ2บรรทัดก็บอกว่าช่วยนะครับเพิ่มนะครับเกี่ยวกับ ตัวอย่างนะว่าไอ้ assistant เนี่ยสามารถช่วย เกี่ยวกับ engagement ข้อมูลต่างๆอ่ะเพิ่มมาได้ผมเอ้ยผมโอเค suggest คุณน่ารักนะครับผมเหมาะสมผมกด add เข้าไปเขาก็จะไปอ่านข้อความแล้วก็ add ให้ผมอย่างที่ผมต้องการ เขาก็จะวิเคราะห์เรื่องเกี่ยวกับการเขียนของเราในแต่ละจุดออกมาทำให้เราสามารถเข้าใจได้ว่าอู้ในบริบทแบบนี้ที่ควรจะเป็นนะในการเขียนที่ดีควรจะปรับอะไรบ้าง เขาก็ suggest ได้คุณจะปรับหรือไม่ปรับมันแล้วแต่คุณ มันแล้วแต่คุณทั้งนั้นนะครับ มันไม่จำเป็นบังคับ คุณต้องกดทุกอันอ๋อแนะนำมาก็ดีปรับทุกอันอะไรเงี้ยมันไม่จำเป็นมันแล้วแต่คุณ อันนี้อันที่หนึ่ง แล้วแต่คุณปรับนะครับผม ปรับตรงนี้หรือปรับตรงอะไรเงี้ยก็แล้วแต่คุณแหละนะครับ อันถัดมาผม ไปดูอันถัดมาทำอะไรได้อีกความยาวอุ้ยถ้ามันยาวไปอ่ะปกติตอนนี้ความยาวก็ประมาณนึงถูกไหมเราสามารถเลื่อนระดับปรับความยาวได้แบบนี้ ถูกไหมอยากให้ยาวมากยาวน้อยสั้นๆหน่อยก็ได้สมมติ shortest สั้นที่สุด เอาเลยเขาก็จะปรับ context ทั้งหมดให้สั้นที่สุดลงมา ให้คุณสามารถเอาไปเขียนได้ปกติบทความจะได้มา 10 หน้า ย่อให้เหลือ 1 หน้า ปรับแบบนี้ได้เลย ปกติคุณต้องเขียน prompt shorten one page อะไรก็แล้วแต่ถูกไหม หรือ25 บรรทัด 10 บรรทัด 250 character คุณมา adjust ตรงนี้ได้เลยว่องไวมาก สะดวกสุดๆนะครับผม อันถัดมา ผมบอกเลยว่า โอ้ อย่างนั้น reading level ไหม ปัจจุบัน reading level เนี่ย มันเป็นระดับกลาง ทั่วๆไปคนอ่านเข้าใจ แต่ถ้าเกิดผมบอกอธิบายเรื่อง GPT-4o ให้กับ ลูกผมฟัง ลูกมาเคาะถามป๊าป๊า GPT-4o คืออะไรป๊าป๊า 4o สมมตินะเด็ก 4 ขวบ kindergarten อ่ะลองดู GPT ทำให้หน่อยครับ ปรับ Kindergarten ให้หน่อย หุ่นยนต์ช่วยเราหลายอย่างทำงานวาดรูป คุยกับเราได้เหมือนเพื่อน เอ้า ปรับไหมอ้าวอย่างนั้นปรับอีกทีนึง ไปไปไป เราต้องไปแบบ advance ไปขั้นสุดครับ grad school grad school เขาคุยกันยังไงอ๋อระบบปัญญาประดิษฐ์ออกแบบ อันนี้มันเริ่มเป็นหลักเป็นการ มีทฤษฎีประกอบ อันนี้เริ่มจริงจัง ถูกไหม ให้บอกกับเด็ก เด็กไม่เข้าใจนะ หรืออันรองสุดท้าย อ้าว ไปเอาอันสุดท้ายดิไป add มาดิ เฮ้ย จะเอาอันเนี้ย แก้อะไรไม่รู้เละเทะไปหมด <laughs> ไม่เละเทะหรอกคือ แก้ไปเยอะแล้ว ช่วยเรียบเรียงให้หน่อย ปัดปัดปัดเรียบเรียงคือคำหมายของเขาคือหนักคือปัดเรียบเรียงให้หน่อยว่ามันควรจะเป็นแบบไหนใส่ตัวนะใส่ header ต่างๆให้เรา เพราะฉะนั้นเราจะเขียนอะไรก็ได้ตอนนั้นออกไปแล้วเราให้เขาปัดกวาดในสุดท้าย คุณก็จะได้ context ออกมานะครับ อันสุดท้ายคือ add emoji กดปุ๊บ add emoji โอ้โห จะโพสต์ Facebook ถูกไหม จะโพสต์ TikTok อะไรก็แล้วแต่ emoji สำคัญโดดเด่นนะครับ ช่วยกด add emoji ผมก็ใช้บ่อย เขียน context มานะครับ text เรียบๆมานั่ง add emoji เองไม่ไหวนะ ก็ใช้พวก GPT เนี่ยในการ add แต่เรามาดูปุ๊บ โอ้โห add ออกมา emoji มากมาย เออ มันก็เลอะเกินนะครับผม ผมบอกเลยว่า เอ้ย ขอมีแค่5 emoji พอ สมมุตินะ พออุ้ยแต่เทคมันเยอะว่าเอาสัก10แล้วกันนะ เอาสัก10แล้วกัน ขอสัก10 emoji พอแบบนี้ ดูซิก็ปรับให้ไหมอีโมจิเยอะไปสัก10อันก็พอเขาก็ไปปรับมา เออ เกียร์ดู อันนี้ผมไม่ได้นับนะ นับด้วยตาก็อาจประมาณ10ก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่นะครับผม อันนี้อันที่1แล้ว Writing ผมโดดอันที่2ไปไงต่อฮะ อันที่2ผมเริ่มใหม่นะครับปุ๊บมา Canvas มาครับผม อ่ะ มาผมเตรียมข้อมูลมาแล้ว Windows V หน่อยดิ ดูที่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 ช่วยเขียนเกมงู อันนี้ผมเคยทำตอนตัว O 1O นะ ผมเอาเลย เขียนเกมงูมาดิแหมโค้ดเกมงูเปิดมาแล้วปั๊บ อ่ะ เรียบร้อย โอเค ไปดูเกมงูกัน ผมลงมาแล้วปุ๊บ เกมงูเกิดอะไรขึ้น อ้าว เอ้ย มีปัญหา ผมบอก เอ้ย มีปัญหาเว้ยต้องแก้ด้วยทีวะ สมมตินะ แก้ที่แก้ที่เอ้าทำไม My snake is not งูไม่ขยับอะโอ้งูไม่ขยับ แก้โค้ดมาดิ แก้โค้ดมาอันนี้ธรรมดาธรรมดาปกติก็เริ่มแก้โค้ดให้ ปับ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 อ่ะ โค้ดเรียบร้อยนะครับ ไปวางเกมงูเสร็จ อ่ะ ผม gen มาแล้ว test เลย สมมติกด space bar ปุ๊บ อ้าว run อ้าว งูขยับแล้ว โอเค โอเค งูขยับ อ่ะ แก้โค้ดได้ <laughs> แก้ปกตินี่แหละนะ หลักๆเอาแบบเมื่อกี้ให้มีปัญหาจริง ๆ มันสามารถทำอะไรได้ เรามาดูด้านล่าง อันแรกก่อนแล้วกัน สมมุติผมถาม เอ้ยแม่งฟังก์ชันโทษโทษ ทำอะไรเนี่ย ฟังก์ชันนี้ทำอะไรทำอะไรวะไม่เข้าใจ ทำอะไรเนี่ย ทำอะไรเนี่ย โอ้โหทำอะไรเนี่ยเฮ้ยไม่เข้าใจโค้ดเคิร์ดเขียนอะไรมา ไม่รู้นะ โอ้ในโค้ดที่คุณเลือกมา คนนี้ทำหน้าที่การสุ่มทิศทางให้กับงู บางทีเราไปอ่านโค้ดโปรแกรมเมอร์เนี่ยผมจะสามารถอ่านโค้ดโปรแกรมเมอร์เข้าใจแล้ว ผมมานั่งอ่านแกะแต่ผมใช้ GPT ผมไล่ตรวจนะครับ Canvas ดูเลยนะ อ่ะ add comment โอ้โห add comment นี่โค้ดก็ได้เว้ย add comment ได้นะ add log ได้นะครับ fix bug ได้นะครับ port language ได้ code review ได้ โอ้โห code review ทำอะไร อ่ะลองดิ code review ปุ๊บ มา code review รีวิวโค้ดเลย ปุ๊บรีวิวโค้ดทุกจุดนะปุ๊บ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  Fail comment ไม่มี comment แสดงว่าผมแก้ bug ไปแล้ว เขาก็จะมีรีวิวโค้ดนะแป๊บนึงนะมาแล้วมาแล้ว อาจจะดูช้าเร็วไปนิดนึงเขาก็จะมีว่าอุ้ยอันนี้ควรจะเพิ่มอะไรนะเขาจะมีแนะนำให้คุณจะเพิ่มไม่เพิ่มกันแล้วแต่คุณเหมือนกับไอตอนเขียนเมื่อกี้เลยถูกไหมผมแก้ apply ไปมันก็จะมีการ fix ให้ผม รีวิวโค้ดใหม่ก็จัดการแก้ให้ว่ารีวิวโค้ด เหมือน suggest อะไอ้ writing เมื่อกี้มันคือ suggest ถูกไหมอันนี้ก็รีวิวโค้ด อ้าวเป็นแบบนั้นไปนะครับโอเคเรียบร้อยนะอันถัดมานะครับ port language เอา fix bug ก่อนละกัน สมมติมี bug กด fix bug มันก็จะพยายามหา bug ที่เกิดขึ้นเรื่องกับคุณเขียนดีไม่ดียังไงอะไรเงี้ยลองตรวจซิอันนี้มี bug ไหม ผมลองให้ตรวจก่อนหนึ่งรอบว่ามี bug หรือเปล่านะครับผมมันก็จะไป run หาตรวจมาเลย มันก็จะมีการไล่โค้ดตึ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 ดออกมารีวิวโค้ด make improvement เขาบอกมีการ improvement ไอ้ตรงนี้ผมยังไม่ได้ improve นะ แต่มันไม่ได้บอกว่ามี bug หรือถ้าเกิดผมลองอะไรเงี้ยใส่ๆอย่างงี้แบบอ่างอย่างเงี้ยสมมตินะ fix bug ดิ fix bug ดิ สมมตินะfix bug ดิเฮ้ยโค้ดเคิร์ดโอองออ่างได้ไหมเนี่ยลองดูสิเข้าใจป่ะ นี่เห็นไหม fix bug กวาดเอาอ่างทิ้งหมดเลยอะไรเงี้ย อ๋อ หรือจริงมันเขียนเกินผมอาจจะผมกดเล่นๆนะเอาจริงคือไม่ได้ถนัดอะไรมากแต่บอกว่าเฮ้ยมันก็กวาดไอ้สิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปในการทำ fix bug นะ อันถัดมานี่ครับผม add log จะ add log ไหม มี log อะไรต่างๆคุณสามารถ add ตัว log เข้าไปได้ว่าโอ้ log อันนี้เกี่ยวกับอะไรนะ ก็เป็นการกด add log ไปเกี่ยวกับเรื่องทาง programming ใครเชี่ยวชาญ programming ไปลองเต็มๆเลยนะครับแล้วมีอะไรเด็ดๆมาบอกผมหน่อยผมอยากรู้นะครับผมช่วยหน่อยแล้วกันหลังไมค์ก็ได้หรือว่าทำรีวิวก็ได้นะให้ดูนะ เจ๋งเลยทีเดียวนะมีการ add log ต่างๆเกิดขึ้นเนี่ยเอา add log consider let นะฮะมออะไรเงี้ยเขาจะบอกว่ามีการบอก add log ไหมอะไรเงี้ยก็ เป็นกระบวนการที่คุณเอาไปใช้งานได้ อันนี้เกี่ยวกับเรื่อง coding นะถูกปะ ประมาณแบบนั้นนะครับผม หรืออันสุดท้ายนะครับอันนี้port to language คือคุณจะเปลี่ยนมันเป็นภาษาอื่นก็ได้โอ้ ยังไง C++ นะครับผม Python PHP เฮ้ยยังไงวะ แปลงภาษาไม่ต้องไปพิมพ์แล้วใช่ไหมเปลี่ยนเป็น PHP แก้ตรงนี้เลยได้ PHP เลยครับ มา แล้วคุณก็ไปลองรัน มันมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ อ่านโค้ดเข้าใจพอร์ตภาษาเปลี่ยนต่างๆ ได้ อันนี้เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับผมในส่วนนี้นะฮะก็มันเป็นรายละเอียดที่แบบว่าคุณต้องไปลองอ่ะ ผมบอกจริงๆถ้าเกิดคุณมีโอกาสนะ คุณก็ไปลองเลยนะครับผมมันเป็นตัวช่วยการเขียนที่ดี ไม่ว่าจะเป็นการเขียนโค้ดนะครับ การเขียน Writing ปกติก็ตามนะ ผมลอง test ให้ดูแล้วนะครับผมเกี่ยวกับว่าทำอะไรได้นะ อาจจะไม่ได้ลงเรื่อง coding มากนะในส่วนนี้นะครับ แต่ว่ามันช่วยคุณได้เยอะเหมือนกันนะครับ หมดรีวิวแล้วนะครับสำหรับตัว อะไรนะ ChatGPTCanvas วันนี้นะครับ ผมไปลองใช้กันดู เจ๋งสุดๆ เจ๋งสุดๆคุณจะแก้โค้ดเฉพาะตรงนี้ก็เอาเลย Ask GPT ทุกแก้โค้ดไปทำอะไรเงี้ย แล้วแต่คุณ นะ ยังไงก็แล้วตามโทษทีนะครับ ฝากไว้สำหรับช่อง YouTube TheCITIZEN ที่คุณกำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับ มีคอนเทนต์อัปเดตเรื่อยๆนะ จริงเมื่อคืนเพิ่งทำตัว Copilot OneDrive ไป ตื่นมามีตัว Canvas พอดีเลยต้องทำต่อนะครับผม <laughs> ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน ทาง Facebook ก็มีเหมือนกันนะครับผม ก็ยังไงพบกันใหม่ตอนหน้า อันนี้ตอนพิเศษเลยนะ เร่งด่วนเลยนะครับ สวัสดีครับ